ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารแถวหลังนะครับ ถือว่าออกแบบไว้อย่างลงตัว แล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางสะดวกสบาย นั่งทางกงทางไกลนี่ก็มีที่พักแขนให้นะครับ แล้วก็พื้นที่วางเท้าเหนือศีรษะนี่ก็ถือว่ามีความลงตัวเป็นอย่างดี ผมก็คิดว่าเป็นรถ ขนาดไซส์ใหญ่ รถนั่งไซส์ใหญ่ที่เรียกว่าตอบโจทย์ในการใช้งานสำหรับครอบครัวคนรุ่นใหม่ได้อย่างแน่นอนครับ
พี่เล็กเนี่ย เราก็เอารถคันนี้มาใช้งานตั้งแต่ขับมาตั้งแต่กรุงเทพจนตอนนี้อยู่บางแสน คันนี้รถคันนี้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าเนาะ
รถไฟฟ้า 100%
ของ Great Wall เนาะ อะไรนะรุ่น
มันเป็น ORA
ORA 07
07 เป็น Long Range
Long Range
จริงๆจริงๆรถรุ่นเนี้ย
Long Range หมายถึงว่าการขับระยะไกลดีใช่ไหม
ใช่ คือมันอย่างนี้ ต้องอธิบายก่อน รถรุ่น ORA เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้มันมี ORA Good Cat ซึ่งอันนั้นน่ะเป็นรุ่นแรกที่เขานำเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทย
อืม
ทีนี้รถรุ่นนี้เนี่ยมันก็ปีนี้เป็น gen เรียกว่าจะถือว่าเป็น gen ที่2หรือรุ่นที่ 2ที่ทาง Great Wall เนี่ยเอามาจำหน่าย
อืม
รุ่นนี้เนี่ยเขาก็เพิ่มสมรรถนะมากขึ้น นอกจาก body ใหญ่ขึ้นแล้วนะ
อืม
ไอ้เครื่องแบตเตอรี่เขาเนี่ยมันก็เพิ่มระยะทางการขับขี่ด้วย
อืม
มันจะมีอยู่สองรุ่น ใครชอบขับยาวๆไกลๆเนี่ยก็จะเป็น
อืม
long range คัน ที่เรา
long range อ๋อโอเค
อันนี้หนึ่งครั้งกับการชาร์จเนี่ยได้ถึงประมาณ 640
640 กิโลเมตรต่
กิโลเมตรเลย ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ซึ่งทุกคน
จากไหนไปไหนโซจากกรุงเทพไปไหน
ถ้าเราเทียบแล้วเนี่ยนะ มันไปถึงประมาณลำปางได้นะ
อืม
ถ้าชาร์จเดียวนะ
คือมันต้องขับยังไงขับแบบ
คือยังไง
ขับธรรมดาเลยไม่ต้องแบบปุ๊บป๊าดไหมหรือว่ายังไง
มันมีองค์ประกอบเยอะก็คือหนึ่ง การใช้พลังงานระหว่างทาง ความเร็วที่เราใช้ถ้าเกิดเหยียบมากมันกินพลังมากถูกไหมดังนั้นเราก็ต้องขับแบบให้เป็นรู้จังหวะ
อืม อ่าใช่
ซึ่งตัวเนี้ยระบบเกียร์เขาเนี่ยมีให้เลือกตั้งหลายรูปแบบไม่ใช่
อืม อืม
eco นะ
อืม
มีwell being นะ แล้วก็
well-being
มีเรียกว่าอะไร individual นะ
individual
มี sport
sport
นะแล้วมี normal
normal
ใน 5 เกียร์หรือรูปแบบการขับขี่มันก็จะมีสไตล์การขับขี่ที่แตกต่างกันอย่างเช่นถ้าเป็น
อืม
normal เนี่ย มันก็ขับแบบปกติก็ไป แต่มันก็จะมีอาการดึงหน่อยๆ
อืม อ๋อมันก็จะเหมือนประมาณแบบ
คือเหมือน one pedal อ่ะประมาณนั้น
เออมันขับไปเหมือนชะงักไปอย่างนี้ป่ะ
เออนิดนึงแต่ไม่มาก แต่ถ้าเกิดปรับไป eco โอ้โหอันนี้คุณได้ประหยัดนะ
เบาๆ
ดึงแรงแทบหัวทิ่มอ่ะนะแต่ก็ไม่ใช่ขี้เหร่มากคือต้องเลือกเอาว่าไลฟ์สไตล์การขับคุณเป็นยังไงแต่ผมแนะนำนะเนี่ยขับมาเนี่ยสปอร์ตมันก็ขับสนุกนะ
เบาไหม อืมเอาแต่แบบ
แต่มันก็ดึงเยอะเหมือนกัน
อืม
แต่เพียงแต่ว่าถ้าจะเอาแบบสบายๆ ชิลๆนะก็คือ well being กับ normal
well being เหรอกับ normal เหรออืม
มันจะโอเคสุด ผมชอบขับ well being คือผมไปเรื่อยๆ
อืม
ผมเน้นการขับสบาย หรือจะเป็น individual นี่ก็ดีก็คือตามสบายใจกูอะเอาง่ายๆขับไปส่วนตัว
อืม อืม อืม
มันก็จะได้ประหยัดด้วย
แต่ตั้งแต่ที่ขับมาระหว่างทางเราเห็นหลายๆคนมองรถคันนี้แบบเป็นตาเดียวกันเลยเนาะ
ใช่ มันเป็นรถที่ถูกออกแบบสวยงาม
สะดุดตา
เป็นหลังคาแบบ coupe
สนุก
slope นะถึงเห็นว่า slope ก็จริงนะ แต่มันมีส่วนดีของมันนะ
แต่ข้างใน คือ slope ก็จริงแต่ข้างในอะเขาไม่ได้ต่ำนะ
มันเป็นซันรูฟ
เขาก็เพดานสูงใช่เพดาน
พอซันรูฟเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้เกิดการโปร่งแล้วก็ได้ความหรูหราด้วย
ใช่ใช่
แต่ที่ผมชอบนะ เบาะนั่งเขาก็โอเคเป็นไงเราชอบไหม
หมอนั่งรับ กับสรีระหลังเราดีมาก
เออ พื้นที่ห้องโดยสารก็โอเคนะ
กว้าง
ใช่ และที่สำคัญคือ feature กับฟังก์ชันเขาเนี่ย
ฟีเจอร์ในการใช้งานถ้าเกิดว่าคนยังไม่เคยชินเนาะมันก็จะงงๆแต่พอใช้ไประยะไม่นานแป๊บๆอะเราก็จะเข้าใจ
เอาอย่างนี้
เขาง่าย
แรก ๆ ของการขับผมเชื่อว่าคนจะต้องงงกับการสตาร์ท
ๆใช่
จะดับเครื่องยังไงจริง
ใช่ตอน
ๆ คุณไม่ต้องตกใจ แค่คุณเปิดปิดประตูน่ะมันก็จะดับเครื่องเปิดเครื่องในนั้นได้
เออ
อย่างเช่นคุณต้องการจะ
อันนี้ไฮเทคมากอะ
ใช่คุณต้องการจะมันคือคุณเปิดประตูไปปุ๊บใช่ไหมคุณเข้าไปนั่งปุ๊บมันจะขึ้นคุณก็ต้องเหยียบปั้นเบรกคำว่า ready ขึ้น หมายความว่าคุณพร้อมที่จะเดินทาง
Ready
แต่ต้องคาดเข็มขัดนะ
เหยียบเบรกก่อน ไม่งั้นรถก็จะไม่ทำงาน
ต้องคำขัดและไปขณะเดียวกันถ้าคุณจะดับเครื่อง คุณก็กดเกียร์อะไรเป็นเกียร์จอดเรียบร้อยเป็น
เรียบร้อยเลย
parking เรียบร้อยแล้วคุณก็เดินออกมา
แล้วก็เดินออกมาปิดประตูรถ
แล้วคุณก็ปิดประตูกดรีโมท
แค่นั้น
จบ
เขาทุกอย่างเขาก็จะทำงานของเขาเองโดยอัตโนมัติ
แต่นี่มีอยู่อันหนึ่งถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ยก็จะงงอีกก็คือไอช่องเปิดเดี๋ยวเปิดสายแอร์ช่องลม
แอร์ ช่อง ช่องปรับแอร์ ตอนนั้นเราก็งงๆนะทำยังไงเนาะ
normal ไม่ได้นะ normal ไม่ได้มันต้องเข้าไปแตะที่
ต้องเข้าไปจิ้มที่หน้าจอไปเลือกตรง
หน้าจอแม่จิ้มที่ตัวคำว่า auto ที่แอร์
auto ก่อน auto ก่อน
แล้วมันก็จะขึ้นมาที่จอ
ขึ้นหน้าจอ
เขาเนี่ยจอประมาณ12 นิ้วมันก็จะมี
ใช่เห็นชัดมาก
แอปพลิเคชันต่างๆ
มีสองฝั่งของคนคนนั่งข้างกับคนขับคนละฝั่ง
ไม่ไอหมายถึงไอตัว ปัด
ใช่มีสองฝั่งใช่
ช่องอารมณ์แอร์สองฝั่ง
หมายถึงว่าหน้าจอที่ให้เลือกอะ
เขาเซตได้เซตได้
แต่เวลาเราเลือกข้างหนึ่งมันก็ไปหมดเลยนั่นแหละทั้งแถบ
แล้วก็พวกชาร์จเชิร์ตเนี่ยคุณก็สามารถชาร์จได้แล้วที่สำคัญคือผมชอบมากนะเราชอบไหมเพราะเราชอบฟังเพลงเนี่ย
ชอบ
มันเชื่อมต่อง่ายมาก
คือ เขาเชื่อมต่อกับบลูทูธอะมันง่ายดี
ใช่เชื่อมต่อง่ายมากเรานึกไม่ถึงเลยว่า Apple CarPlay ก็เข้าได้ง่าย
Android ก็มี
Android ก็ง่าย
ใช่ก็ไม่ได้ยาก
แล้วแถม แต่ผมตินิดนึง เครื่องเสียงมัน
อ่า
ไม่ค่อยกระราง
ทั้งถึงไม่ค่อยเอ็กโคเท่าไหร่
ใช่อันนี้ก็คือข้อเสียที่เราเห็น
แต่ก็โอเค เออก็ฟังแล้วก็โอเค
จริงๆจริงๆคันนี้ข้อดีเยอะนะแต่ข้อเสียที่เราไม่ค่อยถูกใจเฉพาะเรานะ
อ่า
ก็คือหนึ่งเวลาใช้โหมดพวกประเภทขับนะโหมดขับเคลื่อนเนี่ยก็คือ Eco กับตัวของสปอร์ตเนี่ยมันก็จะมีการดึง
เขาเด้งอะนะคือเขาเด้ง
ไอ้ช่วงล่างนี่เป็นเรื่องปกติครับ
อืม
แต่สมรรถนะการเกาะถนนเขาดีนะ
เขาโอเคนะใช่
คือล้อเขาใหญ่18 นิ้ว
อืม แค่ล้อก็กินขาดแล้วคือมันดูสง่างามอะ
ที่รู้ๆเนี่ยดีไซน์เขาเนี่ยนะมันเรียกว่าคลาสสิกมาก
ก็เหมือนชื่อรุ่นรถเลย07
ใช่
อืม
มันยังไงอะแล้วที่อีกอันนึงที่เราชอบมากเวลาเราเปิดประตูปุ๊บแล้วเราจะเดินทาง
ใช่ใช่
มันจะร้องเมีย
เงี้ยวเออน่ารักอ่ะ
วโอ้ยใครที่เป็นทาสแมวนี่นะผมว่าโดนมากเลยอ่ะ
ชอบแล้ว
อย่างอื่นอย่างเรื่องการขับขี่เนี่ยผมก็โอเคนะอย่างโหมดขับเคลื่อน individual
อืม
อันนี้นะคุณใช้งานได้ตามสบายใจอารมณ์คุณเลยแต่ต้องความเร็วไม่เกิน 150ความเร็วมันจะใช้ได้ไม่เกิน150แต่ถ้าอยากปูดฟ้าหน่อยสปอร์ตมันก็จะเปลือง
ก็ต้องระวังนิดนึงนะอืม แต่อันนึงที่ชอบจริงนะคือ ที่จับประตูอะ มีความรู้สึกว่าปลอดภัยนะสมมติว่า
อ๋อ
คนข้างนอกไม่คือเรานั่งอยู่ข้างในใช่ไหมคนข้างนอกไม่สามารถเปิดประตูรถเราได้นะเพราะว่าแบบ ที่จับประตูเขาถูกเก็บไว้ด้านใน
มันราบเรียบไปเลยมันล็อกแล้วมันล็อกเรียบร้อย
ใช่ มันโอเคนะ
ช่องเก็บของที่ดูเห็น slope อย่างเงี้ยนะ slope ลงไปเป็นคูเป้เนี่ยนะ
ก็พอเก็บของได้เยอะมาก
ปรากฏว่าเก็บของได้เยอะนะ
อืมกว้างมากข้างในด้านในกว้างมาก
เดี๋ยวหลายๆคนที่ดูคลิปเราเนี่ยลองดูได้เลยนะเราถ่ายไว้รอบคันพร้อมรายละเอียดภายในภายนอกแต่จริงๆเราอยากจะเล่าเยอะกว่านี้นะแต่ผมว่า
อืม
หลายๆคนคงอาจจะเบื่อแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะเราลงสเปครายละเอียดต่างๆของ
อืม ของตัวรถ
07 เนี่ย
ตัวรถ
ORA 07 เนี่ย Long Range คันนี้เนี่ย
รุ่นออร่า 07
ลงไว้ละเอียดยิบเลยนะ
Long Range ไว้ในเว็บไซต์
จากที่ไหน
motoroops.com carlifeway.com
แล้วก็อีกอันหนึ่งเรามี
เรามี
คลิปแบบ
คลิปสั้นๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
คลิปมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ใน TikTok
ไปดูได้ใน TikTok
@ดันด้นไป 55ใช่ไหม
ของ ต้นไป55ใช่ค่ะ แต่ถ้าอยากฟังอะไรยาวๆก็มาที่ YouTube นะเราก็จะนั่งคุยกันอย่างนี้แหละเกี่ยวกับรถอะไรอย่างนี้
แต่จริงๆจริงๆเราอยากให้คนที่ดูคลิปเราดูรีวิวเราเนี่ยให้ลองสะท้อนอะไรมา ก็รบกวนนิดนึงนะครับอยากไม่พลาดคลิปดีๆหรือเรื่องราวดีๆที่เรานำเสนอเนี่ยกดติดตาม
กดติดตามกด follower เราไว้มีอะไรดีๆเขาจะแจ้งเตือนคุณไป
กดกระดิ่งกด Subscribe แต่ถ้าจะให้ดีมากเลยนะคอมเมนต์มาได้เลยนะ
หน้า YouTube เลย คอมเมนต์ได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าคุณต้องการอยากจะทราบอะไรรู้อะไรเกี่ยวกับร่ถคันนี้หรืออะไรอย่างนี้เขาจะเข้ามาแจ้งเข้ามาตอบได้
ใช ใช่ ผมเชื่อว่านะถึงตอนนี้นะเทรนด์รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะยังมีปัญหาอยู่หลายๆอย่างไม่ว่าจะเรื่องแบตเตอรี่การบริหารการชาร์จแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณซื้อรถคันนี้น่ะ ไม่ได้ใช้หลักนะเอาเป็นแค่แบบลองๆหรืออาจจะใช้หลักแต่ก็ บริหารเรื่องเวลาได้ขับในเมืองเนี่ยใกล้ๆเนี่ยผมว่ามันลงตัวมากเลยนะ
ใช่ก็ ประหยัดจริง
อืม
จริงๆตอนแรกๆที่เราเอามาขับเนาะเราก็แบบมีความกังวลนะ
มันลงตัวมาก อ่า
แต่พอเราใช้ไปได้สักระยะหนึ่งก็เราก็ไม่กังวลแล้วอ่ะ
จริงๆจริงๆการเลือกแอป ในการชาร์จเป็นสิ่งสำคัญนะ
เนี่ยกำลังจะพูดถึงเรื่องการชาร์จไฟเนี่ยแหละ
อืม
มันก็มีหลายบริษัทเนาะ
ใช่
แต่ว่า มันก็ชาร์จไม่ยากแต่คือ ก่อนจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ยคุณต้องไปเรียนรู้ก่อนเรียนรู้ก่อนว่าวิธีการชาร์จไฟเข้ารถเนี่ยวิธีการเป็นยังไงจะได้ไม่เก้อเก้อกังกังหลงหลงลืมลืมหรือแบบโอ้ไม่มีใครมาช่วยข้างๆเลยนะอันนี้จะแบบ
ไปทำแอปก่อน ใช่ ใช่
จะเก้ออ่ะจะแบบ
<laughs> จะเออ มันเสียเวลานะ
ใช่มันเสียเวลานิดนึง
อืม
แล้วเราก็จะเสียขวัญด้วย
<laughs>
แล้วถามพี่เล็กพี่เล็กเป็นนัก test รถอะ test มาตั้งแต่รถสันดาปละ เนี่ยยันรถไฟฟ้าคือโลกมันก็เปลี่ยนไปอะเนาะ ยุคใหม่ยุคดิจิทัลอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง กับรถไฟฟ้า
คือจริงๆตอนเนี้ยนะถ้าถามผม
ถามว่าชอบไหมอ่ะคำถามแรกอะชอบไหมชอบรถไฟฟ้าไหม
ชอบยังไงเทรนเราเนี่ยมันต้องไปรถไฟฟ้าอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ยมันก็มีการรับราคากันมันก็สร้างความรู้สึกไม่น่าเชื่อถือจริงๆแล้วคุณไม่ต้องคิดอะไรมากคุณซื้อรถไฟฟ้าก็เหมือนคุณซื้อเนี่ยหนึ่งเครื่อง
อืม โทรศัพท์มือถือ
ฉะนั้น พวกเนี้ยซอฟต์แวร์มันอาจตกยุคได้แต่หมายความว่าอะไรคุณไม่ต้องไปคิดว่าคุณไล่ตามเทรนด์เถอะเพียงแต่ว่าถ้าคุณซื้อมาใช้
อืม อืม
คุณพร้อมคุณซื้อเลยคุณไม่ต้องสนใจใครใครจะว่าอะไรคุณคุณซื้อไปเลยนะคุณพร้อมคุณใช้งานแต่ถ้าให้ดีเนี่ยคุณต้องเรียนรู้ในการใช้งาน
ใช่ อืม
บริหารจัดการตัวเองมีความพร้อมเพียงใด
อืม
อันนี้เป็นจุดหนึ่งแต่อย่าไปซื้อตามกระแสนะ
ใช่
ผมแนะนำนะอย่าซื้อตามกระแสเพราะว่าอะไรเรื่องการบริหารการชาร์จเนี่ยสิ่งจำเป็นมาก คือจริงอยู่ตอนนี้คุณอาจจะประหยัดในเรื่องการชาร์จแต่อย่าลืมนะว่าคุณซื้อไปเนี่ยคุณต้องดูแลมันยังไงบ้างเช่น บ้านคุณเนี่ยมีความพร้อมที่จะติดตั้ง
ใช่ เราควรจะ
wall charge ไหม box charge ไหม
มีที่บ้านก่อนเนาะ
ถูกต้อง ซึ่งมันตั้งได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบ AC ซึ่ง AC เนี่ยใช้เวลาชาร์จเนี่ยค่อนข้างนานเรียกว่าคืนนึง
อืม อืม
แต่ถ้าเป็น DC ก็จะดีหน่อย อย่างเมื่อกี้เราพูดค้างไว้เกี่ยวกับเรื่องของแอปในการใช้งาน
อ่า
มีอันหนึ่งเราเจอมาด้วยตัวเอง ก็คือเราไปชาร์จของเอาง่ายๆแล้วกันของการไฟฟ้า คือมันก็โอเคนะปลอดภัยแล้วเขาก็มีมาตรฐาน
มันไม่ยากจริงๆอ่ะไม่ยากหรอกแต่เราไม่รู้วิธีขั้นตอนในการใช้งาน
ไม่ยาก ใช่ อันนี้เราก็ฝากการไฟฟ้าด้วยนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณควรจะทำชาร์จหรือวิธีการใช้เบื้องต้นง่ายๆให้กับลูกค้าอันนี้เราฝากไว้นะครับไม่ได้ผิดนะแต่ถ้าได้เนี่ยมันจะดีอันหนึ่งก็คือพยายามให้เจ้าหน้าที่คุณเนี่ยมาดูหัวชาร์จหน่อยเพราะเราเนี่ยนะกว่าจะได้ชาร์จเพิ่งมารู้ว่าหัวชาร์จนั้น
วิธีการใช้งาน อืม เออ บางที ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
มันเสีย
หัวชาร์จมันไม่ใช่เสียหรอกบางทีคือเขาก็แบบ
มันไม่เข้า
มันไม่เข้ากันกับรถอะไรอย่างนี้
ฉะนั้นรบกวนว่า มา service
เพราะว่า เรามาเจอ เพื่อนคนหนึ่งที่เขาก็มาชาร์จไฟเหมือนกันลูกค้าคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นอย่างนี้แหละบางทีมันเขาก็
อันนี้ก็เป็นเจ้าถิ่น
บางครั้งเขาก็ชาร์จไปก็ไม่เข้าอะไรอย่างนี้เขาต้องปล่อยเปลี่ยนหัวชาร์จใหม่
ใช่ แต่ถ้าพูดถึงวิธีการชาร์จอะไรง่ายนะไม่ยุ่งยากแต่เพราะเจ้านี้นะเจ้าอื่นนี่ผมไม่รู้
ไม่ยากเลย ใช่เจ้าอื่นไม่รู้
เจ้าอื่นนี่มีอยู่เจ้าหนึ่งขาใหญ่
คือของ
เข้าแอปไม่ได้ <laughs> ทำมาก
เขา คือเขามีคือไม่สามารถที่ลงทะเบียนให้สมบูรณ์ได้อะไรอย่างนี้
ใช่
แต่ของการไฟฟ้าคุณไม่ต้องลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าคุณไปลงทะเบียนได้เลยหน้าตู้ได้เลย
อืม
ใช่
เนี่ยอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เราฝากไว้กับคนที่คิดจะใช้รถยนต์ไฟฟ้า 100% 07พูดผิด
07
คุ้นกับ Good Cat คือเจ้าเหมียวคันใหญ่เนี่ยเบอร์ใหญ่คันนี้ผมว่าเป็นรถที่เรียกว่าโอเคนะโดยส่วนตัวผมนะผมชอบดีไซน์มากเลย
ชอบมาก
ฟีเจอร์ฟังก์ชันใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก
หลงไหลมาก
นะ สมรรถนะก็โอเคนะเราขับมาเนี่ยถึงเราจะไม่ได้ขับสวิสวารวดเร็วอะแต่มันก็ถือว่าตอบโจทย์กับการเดินทางระยะทางอย่างเช่นกรุงเทพบางแสนพัทยา
อืม
ไปกลับเนี่ยชาร์จเดียวเหลือเฟือสบายใจ
ใช่เหรอ เราต้องมาคำนวณเนาะตอนแรกเราก็แบบว่าเอ๊ะเออหวั่นใจอะไรอย่างนี้ต้องคำนวณไปคำนวณมามันพอนะอะไรอย่างนี้
เราหวั่นๆอยู่เหมือนกัน มันเหลือคือจริงๆผมไม่ได้กังวลหรอกแต่เพียงแต่ว่า
ใช่
คุณเธอค่อนข้าง alert หน่อย <laughs> พาผมวิตกจริตไปด้วยแต่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแต่นี้เราก็กะแล้วกะต่อไปว่าถ้ามีโอกาสได้ลองอีกเราจะใช้วิธีอื่นดูที่ว่าแหมถ้าเอาไอ้คันนี้ไปนะ
อืม
มันจะไปได้ถึงเชียงใหม่ไหมเห็นมีคนก็บอกว่า
เออ มีคนเขาบอกว่าไปได้ชาร์จแค่ครั้งเดียว
ชาร์จเดียว ชาร์จครั้งเดียวหมายว่าเขาชาร์จเต็มก่อนนะแต่ไปแวะชาร์จกลางทาง
แต่ว่าใช่ใช่ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้ขับปุ๊บปั๊บนะ อืมนั่นแหละเขาบอกว่าถึง
แต่ที่ผมกังวลนะคือถ้ามันไปไกลขนาดนั้นมันต้องบริหารเรื่องจุดชาร์จเหมือนกันนะ
ไม่เขาก็ต้องมีการคำนวณระยะทางในคือก่อนที่มันจะแบบ เหลือน้อยแล้วอะก็ต้องหาทางหาทางที่ชาร์จอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็ได้
ก็ อันนี้เราก็ฝากเอาไว้นะครับ
เพราะว่าครึ่งทางมันเท่าไหร่เองกี่กิโลเมตรใช่ไหมเราก็คำนวณได้
แต่อย่าลืมนะมัน640ก็จริงนะแต่มันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้งาน
อ่าใช่ใช่ในการเหยียบของคุณ
สภาพแวดล้อมต่างๆการ แบบปูดปาดคุณเปล่าการเลือกเกียร์ของคุณการเลือกโหมดขับขี่
อ่า ใช่
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ผมถัวๆแล้วนะ เอาง่ายๆกันมันมาเต็มร้อยคือ640ก็คิดว่ามันแค่600ก็พอ
ใช่ใช่
เอาเพื่อความสบายใจ
เอาห้วนเอาห้วนไป
เผื่อไว้กะเผื่อเหลือเผื่อขาดเพราะว่ามันไม่เหมือนปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันมันแบบมันเติมที่ไหนก็ได้ไง
แต่ ที่ไหนก็ได้ อืม แต่อันนี้ก็แบบคันนี้นี่แบบว่าจอดที่ไหนมีแต่คนหลงใหลเนาะมีแต่คนหลงใหลชม
คนมอง คือด้วยดีไซน์เขาไงด้วยดีไซน์เขาราคาล้านกว่าๆคือถึงเจ้าอื่นจะลดก็เหอะแต่ผมว่าเออดูจาก
สวยจังเลย เออกำลังจะถามราคาพอดี
1.2 ล้านอันนี้
เขา